อ่าโอเคสวัสดีค่ะเด็กๆตอนนี้เด็กๆทานข้าวเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
ข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ารักมากๆเลยงั้นพร้อมเคลื่อนไหวร่างกายหรือยังคะลูก อ้าวถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นนะคุณหนึ่งจะพาเด็กๆออกกำลังกายแล้วนะ
เราไปหาเกมให้ใครก่อน เอ๊ะเรือ
อ้าวพร้อมนะลูกนะ อ่าน่ารักมากๆเลย
เ
อะไรลูกอะไร จ๋าลูก อะไรนะคะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเราอยู่ไหนนะ
เลย
เดี๋ยวนะลูกนะ อ่ามา น้องสาวรักษ์ค่ะ
จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบ
มา น้องสาวรักษ์อยู่ไหน
จิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่
ไก่
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย
อ้าว น้องสาวรักษ์ค่ะอยู่ไหนลูก อ้าว
จิบ ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋
อ้าว
ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิ ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย
อ่า น้องเขตจ๋าน้องเขตอยู่ในรถนะลูก น้องเขตกำลังกลับนะคะ อ่าสะบัดมือไม่ได้เลยลูกสะบัดมือในรถ อ่า เก่งมากค่ะ อ่า น้องเขตกำลังเดินทางกลับเหรอลูก เหนื่อยไหมคะ อุ้ย พาน้องโต้งน้องโต้งนั่งหน้าเลย เหรอคะลูก โอ้ น่ารักมากๆเลย ระวังระวังน้องโต้งกระโดดใส่หัวนะ น้องน้องเขตกำลังเดินทางกลับเหรอคะ
My name is Manisha.
อ่า เหรอคะลูก อ่า กำลังเดินทางกลับบ้าน รถเยอะไหมคะ อ่า งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง teacher จะเข้ามาแล้วนะลูกนะ คนเก่งได้เคลื่อนไหวร่างกายกับครูหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง teacher จะเข้ามานะลูกนะ เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจเรียนกับ teacher นะคะลูก ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวคนเก่งจ้างั้นเดี๋ยวเราออกห้องเราก่อน เดี๋ยว teacher กำลังจะเข้ามานะลูกนะ เดี๋ยวคนเก่งเรียนภาษาอังกฤษกับ teacher ก่อนนะตอนบ่ายเรามาเจอกันอีกรอบนึงนะลูกนะ
ภูเขาไฟมี
อ่า
ผู้เรียน
น้องไม้จ๋า น้องสาวรักษ์ น้องไม้น้องสาวรักษ์ครับ อ่า เดี๋ยวน้องไม้กับน้องสาวรักษ์เตรียมเรียนกับ teacher นะลูกนะ อ้าว โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเรียนกับ teacher นะลูกนะ งั้นเดี๋ยวเราออกจากห้อง
เพื่อนฟังนะ
อะไรนะคะ
ข้าวหลาม
เดี๋ยว teacher กำลังจะเข้าแล้วลูก งั้นเดี๋ยวคนเก่งเตรียมตัวไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะคะ บ๊ายบาย
ครับ
จ้า
บ๊ายบาย
ค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ
กี่โมง
จ้า
กันกี่โมง
เนี่ย teacher เดี๋ยว teacher เข้าแล้วลูกเก้าโมงครึ่ง teacher เข้ามาเรียนนะคะ เดี๋ยวน้องสาวรักษ์เข้ามาเรียนกับ teacher นะลูกนะ
ครูบอกว่าให้ ให้ ครูบอก
อะไรลูก
บอกว่าอะไรลูก
แม่สวัสดีค่ะ
ครู
สวัสดีค่ะ อะไรลูกจ๋าเดี๋ยวเก้าโมงครึ่ง teacher กำลังจะเข้าห้องเรียน เดี๋ยวหนูเรียนกับ teacher สตาร์ก่อนลูกเนี่ย teacher สตาร์เข้ามาแล้วลูก
โอเคค่ะ
จ้าลูกจ้าบ๊ายบาย